สวัสดีค่ะตอนรับเข้าสู่ไทยลิฟเวนกวลมเีเอเซค่ะวันนี้ตาโจกับยายมะลิจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลค่ะวันนี้อากาศดีค่ะทุกคนอากาศดีไม่ร้อนไม่ฝนตก <c oughs> อากาศดีก็เลยเปิดในรถค่ะทุกคนมันก็จะวู้บๆาวูบ,บหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในรถเนาะกำลังจะเดินทางไปะทะเลกันค่ะโอเคไปเที่ยว ค่ะวันนี้ไปเลยค่ะดสินี่ค่ะทุกคนอากาศดีไหมคะวันนี้บรรยากาศดีมากสําหรับวันนี้ไปเที่ยวทะเลค่ะวันนี้เไปรีบปิดร้านไปพักผ่อนค่ะทุกคนไปด้วยกันเลยค่ะเกค่ะทุกคนมาถึงทะเลแล้วค่ะวันนี้วันพักผ่อนวันสบายๆเนาะ ยอมารีพามาทะเลค่ะวันนี้มาพักผ่อนกันมาถึงแล้วคะ่ะเป็นไงคะทะเลอากาศสดชื่นวันนี้อากาศดีไม่ร้อนไม่ไม่ร้อนมากค่ะวันนี้อ,อากาศดีมากน,นี่ทะเลที่กว a ค่ะอันนี้เป็นที่ของน้องสาวตะโจรครับทุกคนที่เขาจะติดทะเลเนาะ ที่เขาจะติดทะเลเลยตรงนี้สกวันนี้มันพักผ่อนค่ะไม่ n ดอันนี้ตะโจรับสเตอร์มาให้ยงมันนี่กินค่ะทุกคนน้องสาวตะโจก็ว่ากันย่างอยู่ตรงนู้นเนาะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลค่ะวันน okay. ี้มันพักผ่อนของแงมันนี่กับตะโจค่ะวันนี้มาเที่ยวทะเลเนาะย่างรับสเตอร์อร่อยมาก You good, good. Okay. you, say, uh, you say, bye -bye. I'm going to back to the people I <laughs> <laughs> Okay <laughs>

That so mm. take you catch crab? No, oh, I'm gonna tease. Oh, I'm gonna kill now. Stop the phone! <laughs> oh, answer the phone. phone. Your uh, ID card. <laughs> ID card. Yeah. Oh, what happened to the. There? Yeah, I use that. Uh, I like that. For this one, Papaya says, that's your that's neighbor. Your neighbor? Growing <laughs> <laughs> well, I just take to eat.

มาโกเอเวอรี่วอทยูดูอิง Dia And she's here to make you guys excited.

อันนี้ก็มีข้าวแดงแล้วก็มีข้าวขาวแล้วก็มีริบส์แล้วก็มีกระดูกหมูบาร์บีคิวเนาะแล้วก็มีที่นี่เขาเรียกกระดุมปีกไกอต้มไก่ของคนที่นี่คนะ่ะทุกคนไอเย็นนี่ก็ตาม้มตำด้วยค่ะทุกคนมากินี้มตำค่ะวันนี้เห็นทะเลไหมคะมานั่งกินข้าวที่ทะเลกะนะันเนาะวันนี้ข้าวที่ทะเลอร่อยกับย่างมาเลยค่ะมาค่ะทุกคนอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะแล้วก็มีผลไม้ด้วยผลไม้แล้วก็มี มีหลายอย่างค่ะวันนี้มาค่ะทุกคนอร่อยยด้วยกันค่ะวันนี้เป็นบรรยากาศเนาะกินข้าวที่ทะเลวันนี้คนที่นี่เขาชอบกินข้าวแดงก่นชอบกินข้าวแดง,ชแดงใช้มือนะคะทุกคนใช้ช้อนไม่ถนัดมือเย็มันได้ล้างแล้วค่ะใช้ได้ถ้าไม่ใช้มือมันก็ไม่ถนัดเนาะทิ้งได้ เพราะว่าอยู่กับพื้นกิ้ได้ <S <S ยังไม่ได้ชอบกินไก่ต้มที่นี่ค่ะไก่ต้มที่นี่ข <S <S ้าวก่อนะคะทุกคนยังม่ได้ก็ซุปจำด้วยซุปำจำปูดองเด็กบรรยากาศวันนี้กินข้าวที่ทะเลค่ะทุกคนมานะคะอร่อยๆนะคะ เลียที่นี่ร่มรื่นเย็นสบายทุกคนด้วยทุกคนม, <c oughs> มีร้านเย <c oughs> มมรีส์ What's your name Santiago Would ท o u talk to m y name is <c oughs> My name is Santiago Talk แล <c oughs> ้วร้านเยมมรีอย่างข้ากล้องด้วยนะทุกคนยั <c oughs> งมากินข้าวกับเยมมรี ได้ต้อตำสสรด้วยนั่งมาเตียงขยุกขยิบ <laughs> เขาบอกว่าเขาดูวิดีโอโยมัมลเอยากจะมาเข้าด้วยกรเขาบอกว่าเขาาดูวิดีโอโยมลเขาอยากจะเข้ากล้องด้วยก <c oughs> ็ <c oughs> เลยไทยหลานก็นี่หลานอันนี้เป็นหลานังโจ ดูคนรูปลาวของพี่ <laughs> ครอบครัวของเต่โจเขาจะมาจยอยด้วยกันแล้วก็ทำกับข้าวเขามากินด้วยกันทุกอาทิตย์ลูกสาวบางทีเย้ไม่ได้ก็มาครับบางทีก็ไม่มาแซ่เย้มไม่ได้ไม่ว่างเยไม่ได้ก็ไม่ได้มาครับ

I don't think they're going to get this one. <laughs> <laughs> Mini! Ah, Mini! I don't think you can describe that one. Yeah. Um, here. Yeah, hold Yes. yes. No. Ah, that's the wrong guy. Watch. Yes. Yes. yes! Um, you use it to go and... Like, no, wide. no No! It's white It's, wide it's wide wide up in the mountains and you, you go down. No! นถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด s ับส c คร b ให้ยายมารีด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะโอเคทุกคน please subscribe please share please like and um o o d b y e สวัสดีค่ะโอเคค่ะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสสวัดีค่ะบาย see you next clip Yeah next video make video yeah okay. <laughs>